งานนิดนึง
ไปเลยไป
ไปนะ
เฟิร์น
ไปเลย
ไปอามา
จะเอา
ดี
วันนี้กลับมารับงานตรุษจีนเลยรับความมงคลรับทรัพย์
อ่า ค่ะ
รับโชค
ค่ะคนก็อยู่ที่งาน One Dynasty Chinese New Year Celebration ที่ One Bangkok ค่ะ ก็ใหญ่โตมากๆอยากให้ทุกคนได้มานะคะ
เออ
จริงๆมาตอนนี้ก็ทันค่ะ เพราะว่ากำลังจะเริ่ม
วันนี้สัมภาษณ์ก่อนงานเนาะ
ใช่
มาโชว์เปิดแล้วก็รับงานกัน
ใช่
ใช่ก็มีการมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานค่ะอะไรเงี้ยก็เห็นแอบเห็นโชว์มาบ้างแล้วสวยจริง
อ่า
เป็นอะไรบ้างโชว์ไหนบอกซิ
ๆ รอดูได้ไหมล่ะคะคุณ
เขาจะบอกว่าขี่มังกรหรือเปล่า
อ๋อ นี่รู้ยังไงล่ะ
ขี่มังกร
หมอขี่มังกรมีขี่นะคะ
เออ
แต่ไม่ใช่เรา
แต่ไม่รู้คืออะไร อ๋อคนอื่นแต่ว่าเห็นมีการเตรียมสลิงอะไรกันด้วยตรงนี้คือมันโชว์มันจะยังไงบ้างคะ
อ๋อ
แกดูที่นี่ปะเนี่ย ไม่มีแต่รอดูว่ามันสวยจริงๆค่ะ
เออ ก็คืออันนี้เป็นโชว์ใหญ่สุดเลยเห็นใหญ่สุดเลยแต่ต้นปีมาเนาะ
เพราะว่ายังไม่มีอีเวนต์ออกเลยค่ะเพิ่งมามีวันนี้ค่ะ
ตรุษจีนผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะอะไรอวยพรหน่อย
ตรุษจีนวันนี้นี่เธอ
มันวันสองวันมาแล้วไงมันมีหลายวันวันไหว้วัน
โอเควันออกมาแล้วก็
ข่าวออนพรุ่งนี้ข่าว
จ่าย
อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนค่ะโดยเฉพาะคนใส่เสื้อสีเขียวนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะชีวิต
ที่ผ่านมาดีค่ะ มีความสุขก็เพิ่งกลับจากไปเที่ยวนิวซีแล
เออ
นด์ใช่แล้วก็ไปงาน
เป็นไงบ้างสนุกแค่ไหน
สนุกมากค่ะพวกหนูก็ขับรถกันแบบหลายพันกิโลมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตบนรถบ้าน
นับด้วยเหรอคะนับ
นับ
กิโล
ใช่พอนับถอยหลังเหนื่อยเหลือเกินเลยใช่
หลายคนอยากรู้ชีวิตในรถบ้านมัน
เป็นยังไงบ้าง
ขนาดไหน
คือเรามีที่พักของเราในแต่ละเมืองแหละ แต่พอเราย้ายเมืองนานก็จะแบบพอหิวก็ทำกับข้าวในรถเลยลุกขึ้นมาทอดไข่ทอดอะไรก็สนุกดีค่ะ
เมนูก็คือแบบหลากหลาย
เป็นเน้นง่ายเน้นเร็ว
เน้นง่ายเน้นเร็วใครเป็นแบบว่าแม่ครัวประจำทีม
เน้นง่าย
ผู้จัดการกับพี่ช่างผมอีกหนึ่งท่านค่ะ
เอา
ที่พวกเธอไปเขียนว่าเป็นแฟนใหม่ฉัน
เออเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวนั้นล่ะ
เห็นว่านอยเลยเกิดอะไรขึ้นมีแบบเสือไปลงหาว่าแบบเปิดตัวหนุ่มใหม่หนุ่มหล่อด้วยนะประเด็น
หนูการแก้ข่าวเลยเหรอ
ทางอีฉันไม่นอยเลยค่ะทาง
พาดหัว
ทาง
เจ้าตัวนอย
เออ
หนุ่มหล่อเพราะเป็นหนุ่มหล่อ
บอกว่าทำไมเรียกฉันว่านุ่มหล่ออะไรอย่างงี้แต่ก็หน้าตาดีจริงๆในส่วนของช่างผมฉัน
แต่ในส่วนฉันผมคือก็จริงๆก็คือหวานอยู่ด้วยหน้าหวานแต่ว่าไปเขียนหนุ่มหล่อมันก็
หวานหวานใช่ก็จะใจนิด
ก็เลยไม่ได้
สะเทือนนะสิ
นึงใช่ค่ะ
พอเห็นข่าวแล้ว งงกันไหม
หนูขำค่ะแต่ว่าช่างผมหน่อย
เออ
สรุปว่าไม่ใช่
ไม่ใช
สรุปว่าไม่ใช่ค่ะ
่ เช็คข้อมูลก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุก
อ๋อไม่เป็นไรโอเค
อย่าวีนเนาะอย่าวีน
สนุกดีอย่าวีนอย่าวีน
อ๋อ
เออ
แล้วที่นี้เจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะใบเฟิร์นเห็นบอกว่าโอ้โหมี
เยอะเลย
ยางแตกล้อหลุด
ไม่ขนาดนั้นใช่แต่ก็จะเป็นผู้จัดการรับบทหนักค่ะเพราะขับรถที่เหมือนรถบ้านรถเหมือนบรรทุกเลยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ทำได้
ไม่ ค่ะ อ๋อเหรอ ขับตัวเองเหรอ
ใช่ เขาก็ทำได้ดีค่ะก็ชื่นชม
อ๋อ
เราได้มีการลองขับอะไรเองบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะช่วยประมาณแบบ20 นาทีสุดท้ายที่จะถึงแล้วอะไรเงี้ยทำเป็นแบบดูแมพแล้วใกล้แต่เราช่วยไหมเธออย่างนี้
ก็คือแสดงความมีน้ำใจสักนิดนึง
แบบใกล้ๆถึงแล้วทีเดียว
เออ
เออแต่ว่าไม่ได้เจอแบบว่าแบบ
อุปสรรคใด
เรื่องยากอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมในทริป
ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆเช่นมีน้ำมันชนิดนี้ที่ต้องเติมกับรถบ้านหรืออะไรที่ต้องไปวิ่งหาซื้อหาเติมอะไร
อ่า
เออเออเออ
อย่างนี้มีบ้างค่ะแต่รวมๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
มีน้ำมันหมดกลางทางไหม
มีบ้างก็ดับ
มีเหรอ
เออ
แอร์ดับอะไร
อ่ะเราทำ
จริงเหรอคือมันเกิด
ๆแล้วเราทำยังไงตอนนั้น
ทำไง
อะไรขึ้นนะหาปั๊มไม่ได้หรืออะไรคะ
สมมติว่าเจอปั๊มใช่ไหมคะจะมีคำพูดคลาสสิกว่าไปปั๊มหน้าปะล่ะ
ก็คือ
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นก่อนแล้ว
เออ
ใครมันพูดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรอบต่อไปก็รอบคอบขึ้นก็เติมเร็วขึ้นไม่เอาแล้วว่าปั๊มหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้ไปปั๊มหน้าประหลาดใครพูด
ใช่
เนอะ
คราวนี้ค่ะ
ผู้จัดการ
แต่ไม่ถึงขั้นลงมาเข็นลงมาอะไรเนาะ
เออ
ยังค่ะใกล้เคียง
เออ
ก็ถือว่าโชคดีนะ
โชคดีโชคดีแต่สนุกค่ะโรสนุก
แต่บอกว่าชอบมากทริปแบบนี้เราไปแบบจอยอะไรแบบนี้ไป
โรดทริป
ใช
ผจญภัย
ไป
่หนูชอบภูเขาชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆบอกว่า
เออ นี่ เออ
เป็น10 วันฉันเห็นแต่ภูเขาอะไรเงี้ยก็ฉันเป็นคนวางรูทไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ก็วิวสวยถูกไหมล่ะมันคุ้มค่า
วิวสวยวิวสวย happy
เออมันเติมพลังได้แค่ไหนครับเพราะปีแล้วทำงานหนักมากค่ะคุณใบเฟิร์น
ก็เติมได้เยอะค่ะพร้อมทำงานค่ะ
ก็เลยต้องกลับมาทำงานเนาะ
ต้องกลับมาทำงานเนอะค่ะ
เออใช้จ่ายไปเยอะ
จ้ะ
เออ
เรื่อง
อ่ะเอาเรื่องรางวัลหน่อย
เรื่องป่าเออ
ล่าสุดก็เดินสายรับรางวัลเหมือนกันล่าสุดไปประเทศจีนอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ดีใจค่ะ
เวยบอ
อ๋อใช่
เออเป็นไงล่ะ
โห
ไปสร้างเรื่องไว้อยู่
โอ้
เออ
ความสวยประจักษ์
ดีใจ ก็มันก็ไม่คิดเนาะว่าเรามีโอกาสได้ไปรับรางวัลที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนที่นู่นก็ต้อนรับดีมากจริงๆค่ะอบอุ่นมากเราอาจจะเป็นแบบสาวไทยเดินงงๆอยู่
อืม
อ่า
อืม
นักแสดงที่นั่นก็แบบช่วยดูแลอะไรอย่างงี้ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
เออ
ประทับใจเออ
อย่างรูปภาพถ่ายที่เราแบบแล้วคนบอกเอ้ยไปเฟิร์นแบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟภาพคู
เอ่อ
จางหลิงเฮอ
จางหลิงเฮอ
จางหลิง
เออ
ก็ดีใจค่ะคือด้วยความที่มันก็แบบห้องแต่งตัวอยู่หลังเวทีเนาะเขาก็มีการแบบให้ staff เชิญไปถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
อ่า จริงๆเคยเจอมาก่อนอันนี้แล้วรอบนึง
อ่า
ใช่เคยเจอเวทีก่อนหน้านั้นค่ะที่รับ
อ่า
อืม
รางวัลของไอชีอีค่ะอันนั้น
อ่
อ่า
ก็
า
ตื่นเต้นค่ะเจอกี่ทีก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นทุกอย่างค่ะตื่นเต้นอยู่นั่น
เราก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่บ้านดาราเหมือนกัน
ประมาณใหญ่เลยใช้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขา
รวมไปถึงก็คือ
เออ
ก็จะมีความแบบ
เป็น FC เออ
เออ
ได้ภาษาจีนเพิ่มเติมไหม
มีค่ะ ไม่ค่อยเลยค่ะแต่พยายามอยู่ค่ะ
เออ
เขาได้สอนไหม
ก็มีค่ะมีล่าม
อ่า
คอยสอน
เขาอยาก
อุ้ยแล้วใครแกะ
พอเดินเลยล่ามไปหนูลืมแล้ว ส่วนใหญ่
แต่รอบนี้คนก็แบบกรี๊ดมากเลยนะ
เออ
กรี๊ดเพราะว่าแบบ
เฟิร์นกับ
เป็นภาพคู่ที่
เอ
จางหลิงเฮอ
แบบ
อ
เคมีได้เขาอยากจะแบบให้เห็นผลงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะดีใจ
เออ
แค่นั้นสั้นมากคือแต่มันดีใจจริงๆมันไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะ <laughs> ให้ยาวหน่อยดิ
ทุก
ไม่
โอกาส
คนเขาอย
ดีใจจะมีโอกาสไหม
เออ
ากเห็นร่วม
เออ
มีโอกาสไหม
งาน
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงดีค่ะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้มีงานที่เรารับไว้แล้วในทางของฝั่งประเทศเรา
อ๋
ที่น่าจะอีกยาวประมาณ
อ๋อ
อซึ่งโอกาส
นึงเลย
แล้วของจีนอ่ะจะมีไหมเฟิร์นเพราะว่าเห็นแฟนคลับคนจีนก็คอมเมนต์ใน
ไม่ก็คือ
เรียกร้อง
โซเชียลกันเยอะว่าแบบอยากให้เฟิร์นแบบไปรับงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆก็มีติดต่อเหมือนกันค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยอย่างที่คนบอกว่า ปีนี้ทั้งปียังไงก็ไม่ได้แล้วจริงๆ
เออหลังจากนี้งานไหนจะเข้ามาไม่รับแล้วเนาะ
ค่อย
อ๋อมันยังมีคิวแทรกได้อยู่
แรงเกิน
ๆ
เออ
อะไรที่ใช้คิวไม่เยอะ
เออ เออทำได้
แต่แสดงว่าปีต่อไปก็มีลุ้นเหรอคะถ้าอย่างนั้นก็อาจจะ
อาจจะค่ะแต่คิดว่าไองานเฟิร์นล็อตนี้ที่ต้องถ่ายค่อนข้างยาวค่ะ
อย่างอีเวนต์สั้นๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
วันเว้นวันได้เลยค่ะ
ชอบเนาะอะไรเงี้ยเนาะ
มี
เออ
มันเหมือนวัน
เวลา ไม่แต่อยากถามถึงทองประกายแสดนิดนึงจริงๆเรื่องนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้ทั้งถ้วยได้ทั้งกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะก็ดีใจ น้องทองก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากๆเลยนะคะตอนแรกก็กังวลว่าคนจะชอบไหมเนาะทองประกายอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
แต่พอทุกอย่างมันออกไปคือแฟนๆที่จีนก็ดูทองประกายด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจไม่คิดว่ายายทองเขาจะไปได้ไกลก็บอกเขาว่า
อืม อืม เออ
ยายทองพามาต่างประเทศแล้วนะอะไรเงี้ย
เรื่องจริงไม่ได้ไปแค่ ไม่ได้ไปแค่จีนนะญี่ปุ่นก็ไป
เที่ยวจีน
ใช่ก็จะแบบยายทองมาไกลนะเราอะไรเงี้ยเธอจะได้ยินฉันหรือเปล่าชอบคุยกับตัวละครตัวเองสติไม่ค่อยดีค่ะ
เออ เอ อ อ่า ก็เรียกว่ายายทองทำถึง
ดีใจดีใจ
แต่ว่าชื่อใบเฟิร์นคือในโซเชียลของจีนเขาบอกว่ามีการค้นหาเพิ่มขึ้นเหมือนกันหลังจากเราร่วมแบบงานรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริง
ก็
ซึ่งไงที่แฟนจีนเขาอยากรู้จักเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอีก
เออ
ดีใจค่ะจริงๆอยากขอบคุณมากๆด้วยเพราะว่าตั้งแต่สิ่งเล็กๆแฟนๆที่จีนก็แบบ support หนูเรียกน้องน้ำมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ทุกวันนี้ก็ตอบรับดีขึ้นไปอีกก็ขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสนี้ค่ะ
อ่า
น้องน้ำ fever ทำถึงขั้นแบบแฟนจีนบินมาไทยเพื่อใส่ชุดนักเรียนเลยกันเนาะตอนนั้น
เออ
อ๋อใช่ดีใจ
fever ไม่เลิกไงน้องงานเนี่ย
ปีนี้ก็คือยังตีทองเราอยู่นะใบเฟิร์น
ต้นปีเองนะ
ปีนี้
เรา
เอาเลยพูดไปก่อนอะไรดีๆไม่อะไรดีๆพูดไปก่อนดิ
จะมั่นใจอะไรไปขนาดนั้น เออ
คิดบวก
ทองค่ะปีทองสาธุค่ะ
นะ เออ เพราะปีนี้ก็
เพิ่งต้นปีเอง
เพราะปีนี้ก็มีงานเยอะ
เออ
ถ้าส่วนใหญ่ปีนี้น่าจะเป็นแบบลุยถ่ายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ่ายอะไรท้องเสียแล้วคะหรือ
ซีรีส์ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่าย
ซีรีส์ละคร
ซีรีส์ละครกี่เรื่อง
ใช
รับไป่กี่เรื่องปีนี้
อย่างพูด
ประมาณนึงค่ะ
ประมาณนึง
ประมาณหนึ่งคือสามสี่
ร
ประมาณนึงดีกว่าหนูไม่แน่ใจพูดไม่ได้
เออ
อคุยสรุปเรื่อง
ใช
detail เนาะ
่ค่ะ
อ่ะอวยพรตรุษจีนไป
อวยพรไปแล้ว
ได้อีกนะคะขอให้ทุกคนรวยๆมีความสุขสมหวังสวยหล่อกันทุกคนค่ะอย่าทะเลาะกันนะคะทุกคน
ค่ะได้อีก โอเคค่ะ
เพิ่งต้นปีเอง
เป็นปกติค่ะเป็นปกติ
เออ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 อวยตอนต้นเหรอ
ไปขอภาพนิ่งหน่อยนะ
ไปแล้วนิดนึงไม่
ได้ไปแล้ว
ไว้ไปแล้วไว้แล้ว
เป็นไรได้อีก
ขอภาพนิ่งนะ1 2 3อีกทีจ้า1
เออ
2 3โอเคค่ะ
ซีเนียควายเลย
ทะเลาะกันเวอร์ ขอโทษค่ะ
ทะเลาะกันเวอร์
อ่างเปาตัวตัวกาย
ชอบอ่ะอบอุ่น อบอุ่นมากตรงเนี้ย
ใช่มีแต่คนอ้วน
เฟิร์น
นี่
รอแล้วอ่ะ
ของแท้
เฟิร์น
ก็นี้ด้วยค่ะ
นี่
เฟิร์นก็นี้หน่อยเฟิร์นก็นี้หน่อย อีกทีนะเฟิร์นนะ โอเค
มิสโตอินก็นี้นะคะ
ไอ้มิสโตอินเหรอ
ทำไมไม่มีใครมาเลยอ่ะ
นี่ไงไฟกล้องก็พอแล้ว
เอออย่าหันเราอย่าหันเยอะอีก
กลับมาตรงกลางไหม
โอเค เราใส่ฟิลเตอร์จริง
ปังไม่ไหว
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
เอากลับ
insert
มาตรงกลาง มองกลางไป
มันออกมาแล้ว